มารับเข้าสองใบครับผม Arai Doohan ทั้งคู่นะครับแต่ต่างกันที่ปีผลิตและโมเดลนะครับใบนี้เป็น เจ็ด เอ็กซ์ ครับ และใบนี้เป็น อาร์ สาม นะครับ ดูข้างหลังซิ โอเคครับไม่แน่ใจ อาร์ สาม อาร์ โฟร์ อาร์ สาม อาร์ โฟร์ ไม่ใช่แบบนี้ อาร์ สาม ครับ เดี๋ยวก่อนอาจจะปีลึกกว่า อาร์ สาม ด้วยซ้ำนะครับ ทีนี้สองใบนี้ครับเข้ามาทำโปรแกรม Full Detail นะครับ ดูนะ หมวกที่มีอายุต่างกัน เป็นหมวกชื่อลายนักแข่งอันเดียวกันนะครับ แต่ปีผลิตคนละปีนะครับ ดูนะว่าจบมาทั้งคู่จะมีความเลี่ยมได้มากขนาดไหนครับผม ใบนี้นะครับ สั่งเบิกชิลตัวนี้ซะด้วยนะครับ บอกเลยว่าของแรนะจ๊ะ ตัวนี้ครับ ตัวที่มีหมุด Tear Off นะครับ ใครมีเก็บดีๆนะนะครับ หรือใครอยากขายบอกผม ผมยินดีรับซื้อด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าตัวนี้เขาหาย เขาก็เลยต้องทำใหม่ เอ้ย ต้องเลยต้องเบิกใหม่นะครับ มา เริ่มรื้อกันก่อนนะครับ ค่อยเป็นค่อยไปกันทุกขั้นตอนครับผม มันอ่ะออกแล้ว โอ้ บอย เอา เสร็จจบพร้อมส่งกลับครับผม อะไร Rx เซเว่น X และ RR สาม RR สาม Doohan นะครับ เป็นคัวล่าด้วยนะครับ หล่อเนาะ สองใบนี้เข้ามาทำโปรแกรม Full Detailing ทั้งสองใบครับ เอ่อ เราจะบอกว่า <coughs> สองใบนี้เป็นหมวกที่มีลายเดียวกัน นักแข่งคนเดียวกัน อย่าบอกว่าลายเดียวกันก็ไม่ใช่ detail ไม่เหมือนกัน แต่นะครับ เป็นคนละโมเดลนะครับ คุณดูนะ นี่คือหมวกอายุประมาณ ยี่สิบ กว่าปีนะครับ ปี ศูนย์เจ็ด นะครับใบนี้ ประมาณนั้นนะครับ แล้วหมวกใบนี้ประมาณปี สิบห้า สิบหก ครับ อายุต่างกันเกือบ ยี่สิบ ปีนะครับ ดูนะ แล้วคุณดูความเลี่ยมทั้งสองใบนะครับ มีความเลี่ยมที่แตกต่างครับ แลกเกอร์คนละเบอร์ นวัตกรรมของแลกเกอร์ของเขานะครับ ไม่เหมือนกัน นวัตกรรมสีไม่เหมือนกันนะครับ แต่พอจบแล้วนะครับ แม่ จะ ให้คลิปวิดีโอเป็นคนบอกคุณแล้วกันนะครับ ว่าจริงๆแล้วมันเป็นแบบไหนนะครับ คุณชอบแบบไหนนะครับ คุณเลือกสะสมแบบไหนคุณเลือกได้เลยนะครับ ส่งมา ให้เรา service ได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนวมนะครับ ภายใน setting ต่างๆของหมวกนะครับ เอ่อ ทุกอย่างนะครับ ของอะไหล่คุณมาเหอะนะครับ เดี๋ยวเราจัดให้นะครับ ชิ้นดำที่โด่งดำได้แบบนี้ก็เพราะว่า trim ของแม็กไกวครับ ดูดิขอบยงขอบยางครับ ดำนะครับ ceramic coat นะครับ ทั้งสองใบนี้คือใช้เซรามิกตัวขวดสีขาวครับ เป็นของ G Technic Serum Light นี่ Light นะ Light ยังขนาดนี้นะครับ จ้ะ เนี่ย Light นี่คือ Light นะครับ ยังไม่ใช่ Ultra นะจ๊ะ ยังได้ขนาดนี้เนาะ Ultra ก็บอกเลยว่าคนละเรื่องครับ คนละ คนละเรื่องเลยครับ หรือล้างซัก ปรับผิว ceramic coat แล้วก็จบที่ โอโซน setting ครับ เบิกชิวใหม่นะครับ ตัวนี้ขัดชิวทิ้งทั้งหมดนะครับ ตรงนี้น็อตไม่มีเราใส่ให้นะครับ ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้อีกยาวๆครับ เปิดปิด ได้เหมือนเดิมแต่ต้องระวังนะ อะไหล่ตัวนี้นะ มีความโก่ง มีความ มีความไม่เข้ารูปละ อะไหล่ตัวนี้นะ ต้องระวังดีๆนะครับ อืม จ้ะ ดูนี้นะครับ นวัตกรรมใหม่นะครับ ไม่เหมือนกัน โอเค งานเจ้าสองใบนี้นะครับ จบสวยๆแบบนี้ครับ ผมขออนุญาตปิดจอไว้เพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ